ครับจากผลการแข่งขันเมื่อวานนี้รอบแรกจากทั้งหมด สามสิบสอง ทีมคัดเหลือ สิบ ทีม รูปแบบการแข่งขันของเมื่อวานก็คือให้มีโอกาสแข่งได้ สอง ครั้ง โดยเอาคะแนนที่ดีที่สุด แล้วก็เวลาที่น้อยที่สุด ผลปรากฏว่าเมื่อวานทีมของเรารอบแรกเนี่ยทำคะแนนไม่ค่อยดี แล้วเราก็สามารถที่จะมาแก้ตัวในรอบที่ สอง ได้ และสุดท้ายเราก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งใน สิบ ทีม ก็คือเราอยู่ลำดับที่ แปด ช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะคัดจาก สิบ ทีมให้เหลือ ห้า ทีม โดยมีรูปแบบการแข่งขันเพียงครั้งเดียว ฉะนั้นเราจะพลาดไม่ได้เลย เกมการแข่งขันวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะกดดันในระดับหนึ่ง ก็บอกกับทีมงานแล้วว่าพยายามทำคะแนน หนึ่งร้อย คะแนนเป็นหลักไว้ก่อน ก็ไม่ต้องคำนึงถึงเวลา คิดว่าผ่านได้ด้วยดี
วันนี้วางแผนก็คือทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้เวลาอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับ
ก็พร้อมนะครับ ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่อ่ะ ครับแค่นี้ครับ
ก็คำนวณเลขเมื่อวานก็มีผิดพลาดบ้างนะครับ ตื่นเต้นโคตรเลยครั้งแรกนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุด สามห้าเก้าหนึ่ง
สอง อ่าเราจะเห็นต้นตาลตะโนดเราจะเห็น ขนมแม่กิมไล กิมเลี้ยง ขนมกิมเพลง หนึ่งร้อยคะแนนเต็มและหนึ่งนาที สี่สิบเอ็ดวินาทีครับ
ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับได้แก่วชิรวัฒน์นะครับ อาอุ้งสุภานิชนะครับและกิติพงศ์เตสาลีนะครับและอัครพลรมยศนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาและ นักกีฬาประจำทีมแล้วก็มีการฝึกฝนกันเป็นอย่างมากนะครับคุณยุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ผู้ควบคุมทีมนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์วันชัยชันประสิทธิ์นั่นเองค่ะ
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะสามารถแย่งตำแหน่งที่นั่งฮอตซีทได้หรือเปล่า
รอบนี้จากสิบทีมจะคัดเลือกสู่ห้าทีมนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ในรอบชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในลำดับต่อไปค่ะ
ราชภัฏเพชรบุรีนะครับ รอบคัดเลือกนั้นหนึ่งร้อยคะแนนเต็มหนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีถ้าต้องทำต่ำกว่านี้ต้องทำให้ได้หนึ่งนาทีสามสิบหกหรือต่ำกว่านั้น
ต่ำกว่าสามสิบหกแล้วถ้าได้ร้อยคะแนนต้องได้เวลาที่น้อยกว่าด้วยครับนั่นเองถึงจะ
ครับถ้าเวลาเท่ากันนี่นั่งซ้อนกันเลยนะฮะ
อาจจะต้องอาจจะต้องไปแย่งเก้าอี้ สาวๆนักศึกษาที่นั่งอยู่ข้างๆอยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวต้องเพิ่มโซฟาไปตัวแล้วกันนะครับ
ก็ เอาละครับเริ่มแล้วครับ
เริ่มการแข่งขันค่ะ
เพชรบุรีครับ
คนเมืองเพชรครับ
อ้อมตึกโอ้ย อ้อมตึกนี่เฉียดตึกเลยนะครับ สิบห้าคะแนน
เครื่องบินลำนี้ลดน้ำหนักนะครับขาไม่มีนะครับนั่นเอง
ครับก็เรียกว่าน้ำหนักน้อยแต่ว่าจะทรงตัวดีหรือเปล่าต้องดูนะครับ
ครับ
เก้าครับ แขวนป้ายเลยนะครับ
แขวนป้ายเลยค่ะ
อันนี้เป็นการพัฒนาของการส่งภาพมานะครับภาพที่เห็นนี่ก็คือส่งมาจากตัวเครื่องบิน
ยี่สิบสามสิบเจ็ด เก้านะคะ
ยี่สิบสาม สิบเจ็ดแล้วก็เก้าครับคูณเลยครับคูณเลย
ใครเป็นคนคำนวณครับเนี่ย
โอ้ลุ้นหน้าดูเลยนะครับ
คนที่คำนวณไม่ถูกก็ปวดหัว
อันนี้นั่งฮอตซีทก็นั่งไม่ลงนะครับเรียกว่านั่งกันลุ้นนะครับ เอานะครับ
สามพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะ
ถูกต้องนะครับสามห้าหนึ่งเก้า
และดีครับคุณยุ้ยครับวันนี้คำนวณไวกว่าเมื่อวานอีกนะครับเมื่อวานนี้ยังใช้เวลาในการคำนวณแบบช้าแล้วก็ผิดพลาดแต่วันนี้ตรงเป๊ะและเร็ว
ค่ะ
เมื่อคืนตัวคำนวณเนี่ยถูกสั่งให้นอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มฮะ
เอาละค่ะตอนนี้ถึงเวลาบินสำรวจสำหรับคำตอบที่พวกเขาจะต้องหย่อนสัมภาระให้ลงแล้วค่ะ
ครับจะต้องส่งสัมภาระแล้วนะครับ
จะต้องสำรวจให้ครบทั้งสามกล่องก่อนที่จะหย่อนนะคะ
ครับ จะต้องส่งสัมภาระที่กล่อง สามห้าหนึ่งเก้าครับ
ใช่ค่ะ
ลงไหมครับ
อยู่ขวามือนะครับอยู่ขวามือ
จะลงหรือเปล่าจะทำได้ไหม
เห็นนะครับเห็นแล้ว เอาละครับ
เอาละครับ
เวลาก็บีบนะครับเวลาก็บีบมากๆเลยอุ่นเลยครับเลย เอาปล่อยครับลงแล้ว
ทิ้งสัมภาระลงค่ะยี่สิบคะแนนค่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว เวลาดีด้วยนะครับเวลาดีด้วยจะต้องลงจอดฐานครับลงจอด ลงจอด นิ่มครับนิ่ม ได้สิครับโอ้โหนี่ก้นร้อนเลยนะครับ
แกว่งนิดนึงแต่ก็ยังสามารถจอดลงได้นะคะ
ก้นร้อนเลยหนึ่งนาทีสามสิบหก ทำลายลูกที่สองที่สามแล้วก็ลงจอดฐานครับลงจอด ได้ด้วยครับอยู่เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบไม่พอครับ
ไม่ไม่พอที่จะขึ้นไปนั่งบน hot seat ครับ
แม
แต่อาจจะพอเข้าสู่ในรอบห้าทีมหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามกันหนึ่งร้อยคะแนนเต็มและหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีนั่นหมายความว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามทีมที่สองนั่งเก้าอี้ฮอตซีทต่อไปค่ะ
่ ยังคลองบัลลังก์อยู่ ยังคลองบัลลังก์อยู่
เรียกว่ากองเชียร์เจ้าภาพนี่ลุ้นกันแบบ ตัวตั้งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับเวลาอย่างเป็นทางการ หนึ่งร้อยคะแนนเต็มและหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีตอนนี้อยู่อันดับที่สองครับ
ผลงานถ้าเกิดจะเทียบในรอบคัดเลือกเนี่ยทำได้ค่อนข้างสูสีนะคะแต่ว่าในรอบคัดเลือกพวกเขาทำเวลาได้ดีกว่าที่หนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งจริงๆก่อนจะแข่งขันนะครับผมได้บอกทางนักกีฬาทุกทีมว่าตอนนี้ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้อยู่ในใจเราแล้วขอให้เราบินแบบสบายๆแต่พอถึงเวลาแล้วทุกคนนี่รีบเร่งกันน่าดูเลย
ค่ะ ยุ้ยเชื่อว่าน้องๆน่าจะอดที่กดดันไม่ได้ค่ะพี่โรโก้ขนาดเราสามคนที่นั่งดูการแข่งขันนะคะแล้วก็ตื่นเต้นพอกันแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ทางบ้านนั้นก็น่าจะตื่นเต้นไม่แพ้กัน
ส่วนทีมนี้นะครับนักจริงคุณยุ้ยครับก็เมื่อกี้นั่งลุ้นตัวโก่งซึ่งถ้าถ้าเมื่อกี้อาจารย์เปียกทำสำเร็จทีมนี้ก็คือต้องกลับ
ใช่ถ้าราชมงคลทำได้
นะครับ
ทีมนี้กลับบ้านแต่วันนี้ทีมนี้เข้าชิงครับชิงถ้วยพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับซึ่งน้องไผ่นี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นนักศึกษาที่พยายามมุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาทางด้านนี้พอสมควรนะครับอยู่ทางด้านจังหวัดเพชรบุรี
จะได้นั่ง ฮอตซีทเป็นทีมแรกด้วยนะครับ เอาละครับ กลับใหม่ครับอ่าไปก่อนเป่านะฮะ
เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่
แล้วก็กลับ
กลับก่อน
นะคะ
แล้วก็กลับมาเร็วด้วย
ครับ
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
แหมได้ซ้อมเลยฮะ
เออ
รอสัญญาณจากคณะกรรมการนะคะ
ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น ไป เอาละครับตอนนี้ไปได้แล้วครับ
ไปแล้วครับ
อ้อมตึก
ไวมากไวมาก
อ้อมตึกครับต้องทำให้ได้ คะแนนหนึ่งร้อยก่อนนะครับแล้วก็เวลาให้น้อยที่สุด
ครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าทางท่านเลขา ของเรานะครับได้ชื่นชมเครื่องบินลำนี้ว่าเออมันน่าจะลดน้ำหนักได้ดีเพราะว่าเห็นแต่ทุกเห็นทุกลำมีแต่ขาแต่ทำไมลำนี้ขาไม่ค่อยมี
ครับก็คือลำนี้จะเบาพิเศษนะฮะ
ใช่ครับ
ยี่สิบเก้า สิบเจ็ด และเจ็ดค่ะนี่คือตัวเลขที่ทีมนี้ต้องคำนวณให้ได้นะคะก็ด้านของผู้ใหญ่ใจดีก็ยังคงให้กำลังใจน้องๆแล้วก็อยู่กันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ
ครับ
คำนวณคำนวณครับยี่สิบเก้า สิบเจ็ด เจ็ดครับ
ได้ไหม
เวลาเบียดเหลือเกิน มาแล้วครับ สามสี่ห้าหนึ่งถูกต้องไปแล้วครับ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
แล้วก็เวลาดีด้วยครับอาจารย์
ส่งสัมภาระครับ ส่งสัมภาระสามสี่ห้าหนึ่ง
ค่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับ
ต้องหนึ่งร้อยคะแนนก่อนนะคะ
ชี้เป้าครับส่งสัมภาระครับ โอ้โห ไปไหนครับหน้าหน่อยหน้าหน่อย โอ้ย ยังไม่เห็นเครื่องครับเอาแล้วครับมาแล้ว อุ้ย
จะทิ้งได้ไหม บินรอบแรกนิ่งกว่ารอบสองนะครับน้าติ่งพอบินรอบนี้รู้สึก
ครับใช่ครับ รอบนี้ตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้นนะ
โอ้ทิ้งไม่ลงครับ ไม่ได้ครับไม่ได้แต่เอาเวลาไว้ก่อนครับลงจอดครับแต่เวลาลงจอดนี่จะนิ่ม
เก็บที่เหลือให้ได้ก่อนค่ะเก็บที่เหลือให้ได้ก่อนนะคะ
นี่ครับลงจอดจะนิ่มครับเพราะว่าไม่มีขาเลย แต่ว่าต้องระวังเครื่องยนต์กระแทกนะฮะ เอาละครับมาแล้วครับ มา สิบห้าคะแนน
เรียบร้อยค่ะได้เวลาลงจอดค่ะ
โอ้โห หยุดเวลาครับ
น่าเสียดายค่ะที่
สำหรับราชภัฏเพชรบุรีครับหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ
ทำคะแนนได้แปดสิบคะแนนครับ
แปดสิบคะแนนครับเชิญขึ้นนั่งฮอตซีทครับ
นี่ข้อดีของการเป็นทีมแรกแล้วเหรอคะนักติ่งอาจารย์พิสิทธิ์
ครับ
ได้นั่ง
คุณผู้ชม
ใช่ครับ
ฮะได้นั่ง บางทีมเนี่ยไม่เคยได้นั่งเลยนะฮะ
ฝีไม้ลายมือในการบินนะครับนักบินยอมรับเลยครับว่าถ้าเป็นนักบินเนี่ยผ่านเลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอจะปฏิบัติภารกิจปั๊บเนี่ยการทำงานเป็นทีมสำคัญมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถึงนักบินจะบินเก่งแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีช่างเครื่องไม่มีเนและไม่มีคนบอกพิกัดที่ดีก็ไม่สามารถที่จะทำภารกิจได้สำเร็จได้
โดยเฉพาะการประสานงานระหว่างนักบินกับทางด้านของคนบอกพิกัดด้วยนะคะ
ใช่ครับ
การทิ้งพิกัดเนี่ย มีความจำเป็นมากๆนะครับถ้าเราทิ้งตรง นั่นหมายความว่าเราไปช่วยคน เราสามารถช่วยคนได้ อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็แม่นยำ ครับเรายังมีกิจกรรมดีๆเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอีกมากมายอย่าลืมนะครับติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ของเราวันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ